โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมารีวิว ของที่ซื้อมานะคะ กับของที่ซื้อมาตั้งนานแล้ว ก็ มาดูอย่างแรกกัน อย่างแรกก็อันนี้นะคะ สีเหลืองนี่จะเป็นของที่ซื้อมาจากร้านพี่หยกนะคะ สโลอันใหม่เพิ่งซื้อมาวันนี้ จะมาเป็นอันเก่าค่ะ สีชมพูซื้อจากตลาดนัดสังกะสีนะคะ อันนี้อันเก่านะ สีชมพู
ตามชมรายการ The River ต่อด้วยเกม
ต่อมาเป็น
ทุ่มนะคะ
คาบิบารันซานนะคะ ซื้อจากพี่หยก ขอไม่บอกราคานะคะ เพราะว่าบางชิ้นก็จำราคาไม่ได้ เป็นดอกไม้นะคะ ต่อมาก็เป็น อันนี้ซื้อมาจากร้านพี่หยกนะคะ ต่อมาเป็น ปังแผ่นที่ได้สโลนะคะ สีชมพูซื้อมาจากร้านที่โมนินชอบสุดๆต่อมาก็เป็น
รายการต่อไปนี้เป็น รับชมได้ทุก
ปังแผ่นอูมามินะคะ กุญแจนะ สโล เป็นปังแผ่นสีเขียว สโลนะคะ อันนี้ซื้อมาจากร้านพี่หยกเหมือนกัน เอ๊ะ ถูกแล้ว ต่อมาเป็น ยังไงอะเป็นเหมือนขนมปังคิตตี้นะคะ เค้กคิตตี้อะไรประมาณนี้ พวงกุญแจนะคะ ซื้อมาจาก channel เนยโกคูนนะคะ ต่อมาก็เป็น แรสุดๆนะคะ เป็นมะเขือเทศ แรสุดๆตำหนิทำเอง ทำขึ้นมาเองนะคะ ให้มันเกิดมา ต่อมาเป็นอันนี้ค่ะ เต่าของ อะไรสักอย่าง แต่ที่แน่ๆไม่ใช่ของเวโจนะคะ อันนี้หายากมากนะคะ แรมาก แรก็คือหายากนะคะ สโลมากด้วย อันนี้ซื้อมาจากร้านพี่ฝนนะคะ พี่ฝนก็คืออาเวนิวเกษตร อาแปะพาไปนะคะ ก็เลยโชคดีหน่อย อ๋ออันมะเขือเทศซื้อมาจาก channel พลอยชมพูบัวใหญ่นะคะ ต่อมาเป็นโดนัทดอกไม้ค่ะ ซื้อมาจาก channel พลอยชมพูบัวใหญ่ นะคะ ต่อมาก็ จะเป็น ชิ้นที่เอามาจากบ้านกันนะคะ อ๋อลืม อันนี้ค่ะ ซื้อต่อชิ้นนี้พลอยชมพูบัวใหญ่ ต่อมาเป็นอันที่เอามาจากบ้านนะคะ ก็ชิ้นนี้ค่ะที่จริงซื้อมาจากพี่มูนินนะคะ นะ <laughs> ของเก่าแล้วต่อมาเป็นอันนี้ค่ะ ซื้อ หรือเปล่าจำไม่ได้นะคะสกุชี่บางชิ้นก็ลืมไว้อยู่บ้านน้องเนยนะคะ ต่อมาเป็นอุนจิซื้อต่อจาก พี่หยกนะคะ บางแผ่นที่ได้ ก็ซื้อต่อชิ้นนี้พลอยชมพูบัวใหญ่ พลอยชมพูบัวใหญ่ ก็อันนี้ซื้อต่อจากพี่มุนีนะคะโบแดง ก็สำหรับคลิปนี้ของก็มี ประมาณนี้นะคะบาย ก็ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ